กราบสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพบพ้อกับน้องโยสาวลาวใต้เส้นเก่าเส้นเดิมเนาะจ้าพี่น้องจ๋า กะมื้อนี้กะต่อประเด็นดราม่านะคะที่มีคนลาวคนหนึ่งบ่พอใจนะคะที่ นายกไทยเนี่ย ประกาศชัดเจนว่า ไม่ให้นะคะ ลาว ส่งสายไฟฟ้าขายให้สิงคโปร์นะคะผ่านไทยนะคะก็มีคนลาวคนนี้ไม่พอใจนะคะก็เลยบอกว่า ถ้างั้นน่ะ ก็ให้แรงงานลาวที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยกลับบ้านให้หมดเพิ่นว่านะคะ ดูสิ ประเทศไทยจะเป็นยังไงถ้าขาดแคลนแรงงานลาวเนี่ย โอ้โหพี่น้อง บอกเลยว่าคนไทยทำยังไงเหรอทำยังไงเหรอก็หัวเราะสิคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่น้องน้องโยเองนี่ในฐานะเป็นแรงงานนะคะ ถามหน่อยเหอะว่า ฉันไม่กลับกับเธอจ้าเพราะว่า ฉันทำงานที่ประเทศไทย มีเงินเดือนเยอะกว่าที่ลาว ห้าหกหรือว่าเจ็ดแปดเท่านะอืม เงินเดือนก็เยอะค่าครองชีพ ก็ไม่ได้สูง ที่ไปที่มาสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะแยะสะดวกสบายนะคะ ตอนแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะมาแบบย่านย่านกลัวๆแต่พ่ออยู่ไป ประเทศไทย เพิ่น ดีและก็รู้สึกดีใจมากๆที่มาทำงานปที่ประเทศไทยนะคะพี่น้อง ตอนนี้นะคะแรงงานลาวอยู่ประเทศไทยเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณห้าแสนอ่ะห้าแสนคนนะคะมีทั้งแรงงานที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย อันนี้ตามที่น้องยุคาดเดาเนาะค่ะเนาะ แรงงานลาวส่วนใหญ่อ่ะ อ่าทำงานอย่างส่วนใหญ่ แรงงานลาวอ่ะทำงานร้านอาหาร นะคะ ร้านอาหารโรงงานนะคะแล้วก็งานแม่บ้าน แล้วก็งานก่อสร้างเนี่ยคนลาวจะทำน้อยสุดแล้วนะคะอืมแค่นี้เองคนลาวที่ที่ทำงานอยู่ไทยส่วนหลายจะแค่นี้หรือว่าเป็นพนักงานโรงแรมนะคะงานแม่บ้านอยู่โรงหลอกโรงแรมเออเห็นเห็นบ่อยนะคะ แล้วที่หนุ่มที่หนุ่มลาวคนนี้บอกว่า อ่า จะสั่งให้แรงงานทั้งหมดเนี่ยกลับบ้าน เพราะว่าทำให้เศรษฐกิจไทยนี่ไม่ดีนะคะเพราะว่าอันที่หนุ่มลาวคนนี้เพิ่นบอกว่า เนี่ยถ้าอ่าคนลาวกลับบ้านหมดเนี่ย เศรษฐกิจไทยนายจ้างไทยนี่จะเจ๊งแน่นอนเพราะว่าขาดแคลนแรงงานค่ะทุกคน หอหัวเราะบางค่ะพี่น้อง คือนะคะ คือต้องบอกเลยนะคะ เอาให้ตรงประเด็นค่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่นะคะ แรงงานอ่าบอกเลยว่าถึงจะไม่มีแรงงานลาวนะคะ ประเทศไทยยังเหลือแรงงานประเทศอะไรบ้าง พม่าเขมร มาเลเซีย หรือว่าฟิลิปปินส์หรือว่าต่างประเทศไทยหยอกไทยใหญ่ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย และนะคะและไปที่ไหนก็ช่าง บอกเลยนะว่าตอนนี้ทุกวันนี้ประเทศไทยหรือนายจ้างคนไทยเนี่ยเขาจะปลื้มนะคะปลื้มแรงงานพม่านะคะมากกว่าลาวด้วยซ้ำนะบอกเลยนะ อืมอย่าคิดว่า อย่าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองเด่นไม่ใช่จ้า แรงงานที่ผลักดันเศรษฐกิจประเทศไทยที่แบบเยอะจริงๆอ่ะคือแรงงานพม่าจ้ะทุกคน แรงงานพม่าเขาทำอะไรได้ เขาทำประมงนะคะเขาทำก่อสร้าง เขาทำงานโรงงานก็เยอะนะคะแรงงานพม่าถามว่าเป็นแม่บ้านมีไหมมีน้องยุรู้จักคนที่เป็นพม่าที่อยู่ทำงานตึกเดียวกับน้องยุเนี่ยเขานิสัยดีมากทุกคน คือเห็นกันก็แบบทักทายน้องยุตลอดน้องยุบอกว่าเขาอะชีวิตน่าสงสารมากคือคือเขาอะน่าสงสารมากนะเพราะว่าอยากกลับประเทศเขาแต่กลับไม่ได้ค่ะทุกคน อย่างที่พี่น้องคนไทยก็รู้เนาะค่ะเนาะอืมน้องยุก็เลยบอกปลอบใจเขานะเออก็แบบก็แบบเออเอาใจช่วยอะไรอย่างนี้นะอืมไหนจะแรงงานเขมรอีกแรงงานเขมรเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ทำงานก่อสร้างนะอืมทำงานก่อสร้างก่อสร้างแม่บ้งแม่บ้างก็ทำบ้างแต่ส่วนใหญ่พวกเขมรก็จะทำงานในห้างนะคะเป็นแม่บ้านในห้างในอะไรเนี่ยเขาจะทำเยอะนะถามว่าก็เยอะแหละแล้วประเทศอื่นอีกล่ะฟิลิปปินส์สิงคโปร์เอยหรือว่ามาเลเซียที่เข้ามาทำงานในไทยบางคนเขาก็มาทำงานแบบอ่าเขาเรียกยังไงเป็นพี่เลี้ยงเนาะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็สอนภาษาต่างประเทศหลายๆประเทศอย่างเงี้ยอันนี้น้องยุไม่ได้มาดูดูถูกแรงงานบ้านตัวเองหรือดูถูกตัวเองนะคือแรงงานลาวส่วนใหญ่อะอย่างมากก็เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟนะคะพนักงานเสิร์ฟแล้วก็เป็นพนักงานเสิร์ฟขายของงานแม่บ้านอย่างน้องยุนี่ก็ทำงานแม่บ้านงานโรงงานก็มีแต่ส่วนน้อยอะเปอร์เซ็นต์น้อยมากคนลาวที่ทำงานโรงงานนะคะส่วนใหญ่มีแต่พม่าดูไปดูที่ แถวนครปฐมน้องยุเคยทำงาน ขนาดโรงงานที่น้องยุทำอ่ะเขายัง เขายังต้องแคร์คนพม่าเลย อันนี้เรื่องจริงค่ะ ที่น้องยุลาออกเพราะอะไร น้องยุน้อยใจค่ะที่เขาแคร์คนพม่าเขาไม่เขาไม่แคร์คนไทยเขาก็ไม่แคร์ด้วยนะ คนไทยคนลาวเขาไม่ได้แคร์เจ้าของโรงงาน เขาแคร์คนพม่าค่ะ อันนี้พูดเรื่องจริง แล้วที่หนุ่มลาวคนนี้บอกว่า ประเทศไทย คนไทย จะต้องแย่เพราะว่าขาดแคลนแรงงานคิดผิดคิดใหม่จ้านะคะ คิดใหม่จ้าพ่อหนุ่มนะคะ แล้วใครเขาจะอยากกลับบ้านกับเธอล่ะ ค่าแรงประเทศไทยกับประเทศลาว ต่างกัน ราวกับฟ้ากับเหวอ่ะพูดเรื่องจริงไม่ได้อยากมาจะดูถูกดูแคลนอะไรเลยอยู่ลาวทุกวันนี้นะพี่น้อง เงินเดือน สตาร์ทที่หนึ่งล้านหกแสนกีบ แต่ถ้าส่วนส่วนใหญ่ก็อาจจะจ้างมั่งล้านอ่ะสองล้านอ่ะสองล้านตีตีไปซะ สองล้านอยู่ไทยเงินเดือนสตาร์ทที่หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองคือได้แน่นอนนะคะ เงินเดือนต่างกันอยู่ลาวเทียบอ่ากับเงินบาทไทยกะ ประมาณอ่า สามพัน บาทหรือ สี่พัน บาท นะคะ อยู่ลาวได้เป็นเอ้ยอยู่ไทยได้เป็นหมื่นแต่ถามว่าอ่ะคือน้องโยนี่ แต่ถามว่าเอาแต่อยู่ไทยเฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็ได้เสียค่าบัตรค่าเบอร์ค่านั้นค่านี้เนาะมันก็มีเสียทุกคน ใช้จ่ายนะคะอย่างน้องโยนี่ก็ใช้จ่ายซื้อเครื่องของเวลาออกไปข้างนอกก็ เสียค่ารถค่าล่างนะคะอืมมันก็มีค่าใช้จ่ายค่ะทุกคนเฮาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีเงินเดือนเฮาเอ่อเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็ต้องได้เงินมาเฮาก็ต้องได้ใช้กันทุกคนแม่นบ่อืมแต่ถ้าเทียบว่า อยู่ลาวเนี่ย ถามว่างานมีบ่มันก็มีอยู่พี่น้องแต่ถ้ากลับหมดนี่ก็บ่พอแต่แต่ถ้าสมมุติอะ สมมุติว่ากลับหมดเนี่ย ห้าหกแสนคนน่ะ มันก็บ่มีงานรองรับคือเก่านะคะเพราะว่าอยู่ลาวน่ะมันมันพอกะมันพอกระเทินค่ะพี่น้อง ลงจากโรงงานก็บ่แม่นสิหลายนะคะ เงินเดือนก็บ่ได้จ้างแพงส่ำนั้นนะคะพี่น้องที่คนลาวหลายๆคนถึงเขาอ่าอยากจะจากบ้านจากซองมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยหรือว่าประเทศเกาหลีเกาหลีนะ เออแล้วเจ้าสิมาว่าสิมาอิหยังมาอวดดีใส่คนไทยเขาบ่ได้แคร์ค่ะ ซุมื้อนี้ เขาซุมื้อนี้นะ เขาใจดีขนาดไหนแล้วที่จ้างคนลาวเฮาอะแทนที่จะขอบคุณเขานะคะเออบ่แม่นจะสิมาว่าเฮ้ยประชดคนไทยโน่นนี่นั่นอย่าอย่าอย่าคิดประชดเขาสินของสินค้าก็ใส่ของบ้านเขานะคะ เอาจริงๆเงินบาทก็อยากได้เงินบ้านเขาด้วยซ้ำเวลากลับไปเวลาทุกวันนี้คนลาวเนี่ย พากันแต่อยากได้เงินบาทนะ ไปโลดยางแถวตลาดเนี่ย ถ้าเอาเงินบาทให้โอ้ยหอมหวนค่ะพี่น้องอืม เงินบาทก็อยากได้อยากได้เงินเขา สินค้าก็ใส่สินค้าเขายังสิมาอวดดีนะคะ พี่น้องนะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สิมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่เขามารับชมช่องน้องยกสาวลาวใต้นะคะเนาะแล้วพบพ้อกับน้องยกใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า